สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เบนจะมาสอนทำคลิปสั้นลง YouTube นะคะ สำหรับคลิปที่แบบไม่ตกแต่งหรือตัดต่ออะไรนะคะ เบนก็จะอัดคลิปวิดีโอในกล้องสดหรือกล้องธรรมดาในโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ของเรานะคะ ตัวนี้ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะมาอยู่ในแกลเลอรี่แบบนี้นะคะ สมมุติว่าวันนี้เบนถ่ายรูปท้องฟ้าที่มีก้อนเมฆ หลักๆก็คืออยากให้เห็นท้องฟ้าแล้วก็ก้อนเมฆแล้วก็บริเวณรอบๆบ้านนะคะ ก็คืออยากให้ผู้ชมได้รับชมสิ่งนี้ค่ะ ซึ่งมันเป็นคิดว่าก้อนเมฆเนี่ยมันก็สวย ก้อนเมฆท้องฟ้านี่มันก็สวยแล้วก็น่ามองนะคะ ถ้าเกิดว่าถ่ายเสร็จแล้วเราไม่ตกแต่งอะไรหรือไม่ตัดต่ออะไร แล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน YouTube ค่ะ จากนั้นก็กดบวกด้านล่าง ตรงกลางตรงนี้นะคะ จากนั้นกดคำว่าสร้าง Short ตรงบนสุดนะคะ สิ่งสำคัญก็คือต้อง ใส่ชื่อคลิปแล้วก็แฮชแท็กนะคะ เพื่อที่จะให้คนที่จะค้นหาเราค้นหาว่าคลิปที่เราสร้างมันเกี่ยวกับอะไรนะคะ ใส่ไปในชื่อคลิปหรือว่าใส่ในตรงคำอธิบายก็ได้ค่ะ เช่น รูปท้องฟ้านี่ ก็ใส่แฮชแท็กเพราะว่าแฮชแท็กนี่ต้องเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่อยู่ในคลิปของเราด้วยค่ะ แฮชแท็กท้องฟ้า วรรค แฮชแท็กก้อนเมฆ แล้วก็กดวรรคแล้วก็ใส่แฮชแท็กใหม่นะคะ แฮชแท็กหน้าฝน แฮชแท็กบ้าน เมื่อเราใส่แฮชแท็กเสร็จนะคะ เขาก็จะบอกด้านล่างว่าแฮชแท็กนี้มีอยู่ในวิดีโอกี่วิดีโอ และมีกี่ช่องที่ใส่แฮชแท็กนี้นะคะ เช่นคำว่าแฮชแท็กบ้านน่าอยู่ เขาจะบอกว่ามี 584 วิดีโอที่มีแฮชแท็กบ้านน่าอยู่ หรือว่าใส่แฮชแท็กบ้านน่าอยู่เข้าไป แล้วก็ช่องที่ใช้แฮชแท็กนี้มีอยู่ 171 ช่องค่ะ เป็นใส่แฮชแท็กบ้านด้วย แล้วก็บ้านน่าอยู่ แล้วเมื่อกี้เห็นอีกค่ะ บ้านชนบท นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ให้หมดเลยค่ะ แล้วก็อาจจะใส่แฮชแท็กเป็นภาษาอังกฤษเพิ่มด้วยนะคะ สมมติจะใส่ sky sky แปลว่าท้องฟ้า cloud แปลว่าก้อนเมฆ นี่ค่ะ คำว่า cloud นี่วิดีโอมีเยอะเลยนะคะ ช่องก็มีเยอะที่ 1.6 แสนช่องเลยค่ะที่ใส่แฮชแท็กนี้ Rain Season อ๋อจะใส่ Rain Season ซึ่งแปลว่าหน้าฝนนะคะ แฮชแท็ก Rain Season นี่ค่ะ Rain Season Rainy Season พอดีชื่อคลิปนะคะ เขาให้ สมมติว่ามีแค่นี้ค่ะ พอดีชื่อคลิปเราพอดี เราไม่เกินคำจำนวนที่เขากำหนดให้นะคะ อาจจะใส่ในคำอธิบายด้วย หมายความว่าแฮชแท็กของเราอ่ะก็จะไปอยู่ในชื่อคลิปด้วย แล้วก็อยู่ในคำอธิบายด้วยค่ะ เพราะว่าคำอธิบายเขาให้ 5,000 ตัวอักษรค่ะ เลือกที่ระดับการแชร์เหมือนเดิมค่ะ เป็นสาธารณะ สถานที่ตั้งอาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ค้นหาสถานที่ตั้งได้จาก keyword ตรงช่องนี้ค่ะ แล้วมี playlist แล้วก็อาจไม่ต้องเพิ่มก็ได้ค่ะ จากนั้นก็กดถัดไปแล้วก็อัปโหลดได้เลยนะคะ แล้วก็รอเสร็จค่ะ เช่นอันนี้เบนเคยอัปโหลดแล้วนะคะ ก็เป็นท้องฟ้าก้อนเมฆหน้าฝน ที่ว่าเคยถ่ายเมื่อกี้ค่ะ คลิปเดียวกันกับคลิปเมื่อกี้เลยนะคะ เคยอัปโหลดไปแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าคลิปสั้นน่าสนใจมากแค่ไหน หรือว่าเป็นไวรัลมากแค่ไหน ก็อาจจะมียอดดูเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะคะ ซึ่งอันนี้เบนได้อัปโหลดไป 6 วันที่ผ่านมาการดู 57 ครั้งค่ะคลิปนี้